เรื่องง่ายๆอย่าต้องให้ยากเรื่องง่ายๆอย่าต้องให้มากรักไหมรักไหมพูด
ส่วนนี้
รักไหมรักไหมตอบ รักไหมรักไหมพูด รักไหมรักไหมตอบ
เนยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนย
สวัสดีค่ะ
เนยครับทักทาย thank you เลย
สวัสดีค่ะพี่ thank you
สวัสดีครับ
อ่า
มาเลยครับน้องเนยครับมีคำถามอะไรอยากจะถามบ้างครับ
อยากถามพี่ thank you ว่าพี่ thank you สนิทกับใครที่สุดในกามิกาเซ่แล้วก็ใน
สนิทกับ
Newcomer ค่ะ
อ๋
ในกามิกาเซ่
อ๋อ
อ
ทั้งหมดเลย
เอาใน Newcomer ก่อนแล้วกันเนอะ
อ่าได้โอ้โห
น้องเขาอยู่นี่
กดวางสายไปวางก่อน
อ่ะสนิทกับใครที่สุด
ถ้าใน Newcomer นี้สนิทกับปลื้มค่ะ
ปลื้ม
ปลื้มเมียพี่
ปลื้ม V.R.P เพราะอย่างที่บอกคือว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เอ้ยไม่ใช่เด็กๆ ตั้งแต่ตอนเข้า
เรียนด้วย
ตั้งแต่ตอน
มา
กันเออ
แรกแล้วอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า พอได้มาร่วมงานกันก็ยิ่งทำให้สนิทกันมาก
สนิทกันมาก
ให้ยิ่งสนิทกันมาก
ขึ้นใช่
ขึ้น
ขึ้น
แบบถ่าย MV อะถ่ายตั้งแต่เช้าเย็นๆใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่า
ครับ
ก็ยังเรื่อย
รู้จักกันใช่สนุกสน
ก็เจอกันเพราะอยู่กันสองคนถ่ายกันอ
ๆ
าน
ยู่แค่นั้น
เออ
ใช่ถ่ายกันอยู่แค่นั้น
ใช่อ่ะแล้วสำหรับกามิกาเซ่รุ่นพี่ล่ะ
รุ่นพี่เหรอสนิทกับใครมากที่สุด
อืม
สนิทถ้าสนิทที่สุดน่าจะเป็น พี่เนโกจัมค่ะพี่เนยแจม
อ๋อเนยแจ ม อ่า
ใช่
ออกงานด้วยกันบ่อยอะไรอย่างนี้
อ่า
อ๋อใช่ออกงานด้วยกันบ่อยแล้วพี่เขาก็จะงุงงิงงุงงิแบบงงงงงี้ใช่สไตล์เดียวกันใช่
สไตล์เดียวกัน มุงงิงฟุ้งฟิง
แล้วก็จะชอบ กำไลเหมือนกัน
อ๋
อ๋อก็จะ
ใช่ชอบกำไลเหมือน
อ
มีแบบ
กันก็เลยแบบว่า
อ่ะ
มีเรื่อง
เลยสนิท
คุย
คุย
กัน
เรื่องเดียวกันอะไรอย่างนี้เลยแบบว่าคุยกันทุกครั้งที่เจอก็จะแบบมีแต่เรื่องกำไลใช่
มีเรื่องคุยเยอะอืม กำไร
แต่เรื่องกำไรนะขาดทุนไม่มีนะครับผม
<laughs> เออดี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 
เอาไม่เกี่ยว กันนะฮะกำไรใส่ข้อมือเนาะ
เออ
รักไหมรักไหมพูด
ส่วนนี้
รักไหมรักไหมตอบ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง